น้องเคนเป็นเด็กตลก
ตอนนี้น้องเคนกำลังวาดรูปตามที่น้าเป้ร้องขอมาอยู่นะครับ น้าเป้เป็นเพื่อนแม่บีเองล่ะ สงสัยน้าเป้เห็นที่แม่บีโพสต์รูปน้องเคนกำลังวาดรูปลงใน Facebook Fanpage น้องเคนเป็นเด็กตลกแน่ ๆ เลย ว่าแต่น้าเป้ให้เคนวาดรูปอะไรให้นะ มาดูกัน
แล้วไปอยู่ในท้องปลาฉลาม
<laughs> น้าเป้ว่ายน้ำอยู่ในท้องปลาฉลามใช่ไหม ขอรูปประหลาดจังนะ แต่เคนก็วาดได้ใช่ไหม
ใช่
โอ้โห เดี๋ยวนี้วาดรูปคนแบบนี้เป็นแล้วเหรอเนี่ย ไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ย
อ่ะลืมหู
เร็ว
คุณฟังได้ไง
จะฟังได้ไง แล้วเป้ไว้ผมทรงอะไรอะ
ตายเบะ ตายเบะ
ทรงอะไรนะ
ตายเบะ
สไตล์เบคคืออะไร
เอามาส่งเนี่ย
ใครมากดกิ่งอะ ไปดูกัน ไป เดี๋ยวมาวาดต่อนะครับ
A few minutes later.
อ้าว มาวาดกันต่อนะครับ ตอนนี้กำลังวาดส่วนไหนอยู่คะพี่เคน
บาเบิลครับ
อ๋อ bubble ในน้ำต้องมี bubble ใช่ไหมครับ
ใช่ครับเอาไว้ให้ปลาตัวเล็ก
ปลาฉลามนี่เขาอยู่ที่ไหนอะลูก
ในน้ำทะเล
น้ำทะเล โอ
มีปลาตัวเล็กเลย
้ ต้องมีปลาตัวเล็กด้วยนะ ทรงผมนะเป้แปลกดีนะ <laughs> นะเป้ไม่มีเท้าเหรอ
ก็นี่ไง
ไหน
จริงเลยลืม
เห็นแต่กางเกง
เพราะว่า ทำกางเกงมันใหญ่กว่าไง
อ๋อ กางเกงมันคลุมเท้าไปหมดเลยเหรอ
ใช่
โอ้ย เท้าเป็นโรคเท้าช้างป่ะเนี่ย
ใช่
เพราะเท้าซ้ายมันโตกว่าเท้าขวา แล้วนี่ปลาฉลามเหรอครับเนี่ย
ใช่ครับ
แม่ดูแล้วมันคล้ายๆปลาวาฬยังไงก็ไม่รู้นะ
ไม่ใช่
ไม่คล้ายอ่ะ
เพราะว่ามันต้องยิ้ม
อ๋อ ถ้าเกิดเป็นปลาวาฬจะใจดีใช่ไหม
ใช่
ถ้าปลาฉลามมันจะแบบหน้าบึ้งๆ เพราะมันดุร้ายอะเหรอ
ใช่ แล้วลืมขี้เบื่อนี่
ฮะ
ที่ตรงด้านนี้กับด้านหลัง
ก็วาดเพิ่มก็ได้
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรหรอก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรหรอก
แล้วสัญลักษณ์อะไรนะที่จะเป็น
ออกกำลังกายกันเถอะ
สัญลักษณ์อะไรนะที่จะเป็นการบ่งบอกว่านี่คือรูปน้าเป้อะ
สัญลักษณ์อะไร
สัญลักษณ์อะไรดีก็เคนเคยเจอน้าเป้แล้วน้าเป้เป็นยังไงอะ
ไม่บอกได้ไหม สัญลักษณ์นะพี่เหรอ
<laughs> น้าเป้แบบเป็นยังไงอะ
รู้
อะไรที่บอกเอ้ยอันนี้ต้องใช่น้าเป้แน่ๆเลยอะ
มีที่ทำงาน
ต้องมีอะไรนะ
ที่ทำงาน
ที่ทำงาน <laughs> ทำไมอะ
ความคือนะเว้ต้องอยู่ที่ทำงาน
อ๋อน้าเป้ต้องอยู่ที่ทำงานเหรอ เฮ้ยไม่ใช่แล้วน้าเป้ตอนนี้ก็ทำงานที่บ้านเหมือนแม่แหละ
หมายถึงตอนก่อนหน้านั้นไง
อ๋อ
<laughs> ไปอยู่ข้างล่างของฟ้าได้ไง
หืม
ไม่นะครับ
<laughs>
แล้ววาดปลาต่อดีกว่า
อ่ะวาดปลาต่อดีกว่า คิดไม่ออกไม่เป็นไร
แม่ช่วยบอกได้ไหมล่ะแม่ช่วยบอกได้ไหมล่ะ
ไม่ได้บอกเหรอ
ใช่
เคนเคยเห็น น้าเป้แล้วใช่ไหมแล้วเคยเห็นรูปน้าเป้ไหม
ลูกไหนใช่ไหม
รูปน้าเป้อะ
อยู่ไหนอะอยู่ไหน
ที่เคนเคยเห็นอะ
อ๋อก็เลยได้แหละ
จำได้ว่าอะไร
เคยเห็นรู้หนาเป้
เคยเห็นรูปน้าเป้แล้วน้าเป้เป็นรูปภาพอะไรนะจำได้ไหม
รู้
ไม่รู้อ่ะ เคยเห็นน้าเป้ใส่ชุดนักเรียนไหม
เคยไม่เคย
ไม่เคยเหรอ แล้วที่โต๊ะน้าเป้ในเกมน้าเป้มีอะไรอยู่
ตอนนั้นเป้แค่ไหนอะ
ในลิ้นชักของน้าเป้ที่ทำงานน้าเป้มีอะไรอยู่
ไม่จำได้
น้าเป้เคยเอาอะไรมาให้เคนดู
จำได้แล้ว
ที่มันเป็นที่คาดผมอะ
อะไรนะ
ที่คาดผมอะแล้วมันมีอะไร ปักอยู่
เลือด
ฮะ
เลือด
เลือด เออเลือดมันอยู่บนอะไรอะ
ผม
ฮะ
มันอยู่บนที่คาดผม
ที่คาดผมเป็นรูปอะไร
รูปเลือด นะ
ฮะ ขวานเปล่า
รูปขวาน
ใช่ป่ะ
ใช่
จำได้ไหม หรือว่าลืมไปแล้ว ปะโต <laughs> ลืมไปแล้ว <laughs> ไม่ได้เจอกันนานนะใช่ไหม
ใช่
แค่ว่าต่อว่าต่อ แล้วทำไมกระดาษมันแหว่งแหว่งอ่ะ
ดูด้านหลังสิครับ
ฮะ
เดี๋ยวให้ดูด้านหลัง
อ๋อเคยวาดอย่างอื่นเอาไว้แล้วเหรอลูก
ใช่ครับ
แล้วทำไมไม่หยิบแผ่นใหม่อ่ะลูก
เดี๋ยวเฟืองเดี๋ยวเฟืองเดี๋ยวเฟือง
เดี๋ยวเปลือง <laughs> ขี้เหนียวเหมือนกันนะเราอ่ะ ก็ดีเหมือนกันนะประหยัดประหยัด นั่นบับเบิ้ลเหรอ หรือว่าหัวใจอ่ะ
นี่ไม่ใช่ปลาโบนี่ปลา
อ้าวนั่นปลาเหรอปลาอะไรอ่ะ
เอาก็ปลาธรรมดาธรรมดา
ปลาอะไรนะหน้าตาแปลกๆ
ไม่แปลก
เสร็จยังอ่ะ
ๆอย่าง
นั่นปลาเหรอน่ะ
ไหน
ที่เคนวาดอยู่อ่ะ
ตรงนี้เหรอ
อืม
ไม่ใช่ตา หาง
หางปลาเหรอ
ใช่
เฮ้ยปลาอะไรเนี่ยหน้าตาตลกจังนึกว่ามิกกี้เมาส์ แม่นึกว่ามิกกี้เมาส์ ดูดิ ถ้าเติมตากับปากกับจมูกเข้าไปก็เป็นมิกกี้เมาส์แล้ว
ถ้าไม่เติมอ่ะ
ถ้าไม่เติมก็เป็นอะไรก็แล้วแต่เคน
ป่า
แล้ววาดเสร็จยังต้องเขียนชื่อรูปภาพด้วยนะ
โอเค
จะตั้งชื่อภาพว่าอะไร
คิดก่อนสิ
คิดก่อนคิดก่อน
เขียนว่า
ชื่อภาพเนี่ยมันต้องสอดคล้องกับรูปที่เราวาดอะ
ปลาฉลามให้นาเป้
โอเคต้องเขียนด้วยนะ ชื่อภาพเคนอ่ะ
คอควาย อ่ะผิดอ่ะ
อะ <laughs> เขียนผิดละ เอาใหม่เอาใหม่
เรียกกล้าเลยทั้งนั้นนะ
ไว้ ไม่ได้ไปโรงเรียนนานนะ ไม่ค่อยได้เขียนหนังสือใช่ไหม
คิดแต่ว่า คอควาย คอควายสไลด์ใช่ไหม
แต่ว่าสระเอต้องอยู่ข้างหน้าคอควายนะ
คอเอ
เอา
เอ้าผิดได้เหรอ
ทำไมลืมอ่ะ
ชื่อลงนะครับ
ถ้างั้นเขียนชื่อตัวเองเป็นภาษาอังกฤษก็ได้เขียนง่ายกว่า นี่เขียนที่ว่างๆทีลูกตรงเนี้ยตรงเนี้ย เขียนชิดตั้งแต่ริมซ้ายเลยนะเคนอ่ะ K E N
K
เขียนตัวเล็กๆหน่อยเดี๋ยวที่ไม่พอ
N เคน
แล้วก็ น้าเป้ดีไหม
เมื่อกี้ตอนแรกสุดเทียนพูดว่าอะไรนะ
เคนวาดปลาฉลามให้น้าเป้
โอเค
ยาวไปไหมล่ะ
ไม่เป็นไร
ถ้างั้นเขียนตัวเล็กๆนะกลัวไม่พอโอเค
ไม่อยาก
วาดสะกดยังไง
ต้องภาษาอังกฤษทั้งหมดใช่ไหม
ภาษาไทยผสมกันก็ได้
เคน อะไรนะ
วาด
ว่า แม่ช่วยบอกได้ไหมว่ามีอะไร
วออะไรวออะไร
วอ
วออะไร
อะไร
วออาดอวาด
วออา ดองดออะไร
ดอเด็ก
ดอเด็กเหรอ
ปลาฉลามเขาสะกดปลออาปลาไง
รอปลาก่อนปลาปลา รอ
ลอลิง
รอ
ลอลิง
อาปลา
ฉลามนี่ชอรออามอฉลาม
ชอ
ชอชอชิง
ชอจริงเหรอช่วยเขียนได้ไหม
ง่ายๆชอชิงก็คล้ายๆนอนหนูแต่ว่ามีหลังคา
อ๋อแบบอยู่ไหน ไม่ใช่น้องหนูใช่ไหม
ถูกต้องลอลิง
รอเรียนเหรอ
สระอา มอมา ให้ก็หอไอไหไม่โทรให้หอไอไหแต่ต้องเขียนไม้ม้วนก่อนนะ
ไม่ได้เขียนในมัวนี่
ไม้ม้วนก็เหมือนสระเอแต่ว่าขึ้นยาวขึ้นไปแล้วก็ม้วนม้วนม้วน
ในมัวน้องเลย
เขียนสระเอก่อนสระเอ
เอตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
ตัวเอ
แล้วยาวขึ้นไป
ยาวไป
แล้วก็ม้วนไปทางซ้าย
ม้วนไปใช่ไหม
ม้วนไปทางซ้ายใช่ม้วนถูกแค่นี้แหละไม่ม้วนอ่ะให้หอหีบ
หอยหีบหอยหีบใช่ไหม
ครับ ไม่โทร
ไม่โทรใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่โทรใช่ไหมนะ
อ่ะ นึก
ไม่โทร
ถูกต้องนาเป้อ่ะนะนออานาไม่โทรนะ
หนู
สระอา
สระอา
อ่ะแล้วไม่โทรต้องอยู่ตรงไหน
ไม่โทรต้องอยู่ตรงข้างบนนะหนู
ถูกต้อง
เดินเลย
อ่ะเป้ปอเอเปไม่โทรเป้
บอปา
อ่ะต้องสระเออยู่ด้านหน้านะจำได้ไหม
เอาผิด
เอาผิดด้านผิดด้านผิดด้านลบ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  นอนเขียนเลยนะ
โอเค
โอเคเห็นได้ถูกยัง
ถูกแล้ว
ไหนขอดูหน่อยโอเคปอเอเปไม่โทรเป้
หาพี่แล้วหรอ
ปอปลายังไม่เขียนเลยปอปลาไม่โทรปอเอเปไม่โทร
ปอปลา
ไม่โทร
ไม่โทร
อ่ะลองอ่านดูสิ
โอ้โหยาวมาก
<laughs> นี่นะครับ ชื่อภาพ เคนวาดปลาฉลามให้น้าเป้ และนี่คือรูปปลาฉลาม และนี่คือรูปน้าเป้ที่กำลังว่ายน้ำอยู่ในท้องปลาฉลาม อ้าวขอดูหน้าคนวาดหน่อยครับ ไหนครับคนวาดครับ ตาทามโอ้โหคนนี้เหรอครับ Action action แล้วมีอะไรฝากถึงน้าเป้ไหมครับ
ไม่มี
ไม่มีนะคะบอกน้าเป้ว่าเคนวาดให้แล้วนะครับ
ว่าถ้าหรือครับโมเม
โมเมอะไรเหล่าน้าเป้
แม่
โมเมเอ้ยไม่ใช่น้าเป้
แม่
เมอะไรล่ะ
เดือนที่5
ฮะอ๋อเมเดือนที่5โอเค
แม่จำไม่ได้แล้วบอกแป๊บเดียว
เฮ้ย ทำเป็นบัฟแม่ซะด้วย อ้าวปิดช่องเปล่าปิดช่องเดี๋ยวไปลง YouTube ดีกว่า
เดี๋ยวจะ
ถอยหน่อยถอยหน่อย อ่ะพูดปิดช่องหน่อย
บ๊ายบายครับ
อย่าลืม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดโทรศัพท์ให้กินด้วยนะคะ
ออยกดโทรศัพท์ทำไมเรา
กดกระดิ่งให้กินด้วยนะคะ
เอาใหม่เอาใหม่ขอใหม่ปิดช่องหน่อย
บ๊ายบายนะคะ ขอให้เพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้เคนด้วยนะคะ แล้วก็กด subscribe ให้เคนด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย